ง่วงนอน ง่วงนอนแล้ว
เออหน้ามันแบบง่วง
อะไรนะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
หน้า
มันไม่มีที่ตั้งอ่ะเพราะว่าสายมันอยู่ตรงเนี้ยก็ต้องอยู่กับกำแพงถือไว้
อ๋อ ชาร์จแบตใช่ไหม
ใช่เฮาซาร์จแบตอยู่แบตเฮาหมด หมายถึงแบตตัวเฮาอะหมด พูดให้คิดอีกแล้ว มีเรื่องไหนที่พี่พูดแล้วพวกเราไม่คิดบ้างเนี่ย ฮะ ถามได้ดีถามว่าอะไรหรอ ไม่ทันอ่านเลย มือชาหายยังพี่เออยังไม่หาย ยังไม่หาย
มือชาเท้าชา
ปลายประสาทอักเสบหรือเปล่า
ไม่ใช่
มือชา วันนี้ลงคลิปหลุดนะคะใน TikTok 2 ทุ่ม พี่บอกทุกคนพี่ไม่ต้องขอพี่มิ้นแต่พี่บอก
อย่า มาขอก่อน
อะไร
แคปมา แคปมาดูเลย
ไม่ได้มันเป็นคลิปหลุด คลิปหลุดชุดขาวนะคะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
คลิปหลุด เราจะลงจนกว่าเธอจะมาหาเรา เราจะลงจนกว่าเธอจะมาหาเรา เราจะลงจนกว่าเธอจะช่วยเราหาปากกา
คอพี่มิ้นค่ะคืออะไรวะ คออะไรก็ติดกระดุมติดคอแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้มันไม่ใช่เห็นอะไรมันเป็นเงาเฉย ถึงปลดกระดุมเสื้อแบบนี้ อะไรคนนี้เขาบอกว่าคออะไรคือคออะไร งง
แผนการดีใช่ไหม จะลงจนกว่าพี่มิ้นจะมาหาจะลงจนกว่าปากกาแท่งนั้นที่หล่นหายไปพี่มิ้นจะมาช่วยหา
ตลอดอะเธอ
คอสวย <laughs> สรุปคอนี่คือคอสวยไม่ใช่คอเสื้อ
คอสวย
พี่ปันจ๋า แผนดีแผนนี้ดีใช่ไหม มันเป็นแผนการของพี่เอง ต้องไปช่วยหาปากกาแล้วล่ะ แม่ดูเลิ่กลั่กอ่ะ ก็คือมานั่งที่คนอื่นเขาไง <laughs> เขาจะมายึดที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่20เอ้ย20
เช็คไหม
ฮะ
ก็เขาถาม ตัวออกไปเช็คก่อนไหม งั้นจบไลฟ์ก่อนก็ได้เนาะ
รอแป๊บ หรือว่าพี่จะ หรือว่าจัดเหมือนก็
เราได้
ของเมื่อวานไง ที่ตัวบอกว่าไม่ได้ส่งอยู่สองอันน่ะเพราะว่า ปากกาจะเซ็นให้อะไรนั่นน่ะ
ปากกาหมึกหมดอ่ะ งั้นก็เดี๋ยวจบไลฟ์แหละแล้วเราออกไปตอบน้องเขา
ก็ส่งให้วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวนะ
20เขาจะสั่งวันที่18เขาต้องสั่งวันที่
แสดงว่า จะสั่ง
เขาต้องสั่ง19ดิ ไปเคลียร์ก่อนก็ปะ
18สั่ง10